สวัสดีครับทุกคนนะครับ อยู่กับพี่คิด ADV ตลอดจิตนะครับ ห่างหายการทำช่องมานานมาก วันนี้กลับมาทำนะครับ กลับมาเดินทางอีกครั้งนะครับ แต่วันนี้เดินทางคนเดียวอีกแล้ว ได้เดินทางคนเดียวในรอบเกือบ ปีก็ว่าได้เนาะ เพราะว่าส่วนมากก็จะเดินทางกับคุณน้ำผึ้งแล้วก็ทัดทีมนะครับ วันนี้เดินทางคนเดียวนะครับ กับเจ้า นี่เลย มีตังคนดีคนเดิมนะฮะ ADV 350 นะครับ แต่ว่ารอบเนี้ยมีตังเนี่ยสปอตไลท์พังนะครับ ต้องเดินทางตอนเช้า ก็คืออาจจะลำบากนิดนึง แต่ก็ไม่มีปัญหาหรอกครับ ตอนนี้อยู่กรุงเทพครับ เดี๋ยวจะเดินทางกันวันนี้ไปใกล้ๆนะครับ ไปหาไอดอลผม <laughs> เดี๋ยวรู้กันไอดอลผมเป็นใครนะครับ แล้ววันนี้เราจะเดินทางไปราชบุรีนะครับ แล้วเดี๋ยวดูกันว่าทริปนี้จะสนุกแค่ไหน Let's go
ครับก่อนอื่นเลยก็ขอสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกคนนะครับ ก็ยินดีต้อนรับนะครับสู่ ADV ตลอนทริปนะครับ ซึ่ง
Your smile
ผมห่างหายจากการ
lit up
ออกทริปมาเกือบปีหนึ่งมั้งที่จะทำคลิปนะ
like a sunrise glow.
ครับ
Touch so soft where the seasons flow.
วันนี้ก็จะ กลับมาทำเหมือนเดิมแล้วนะครับ ยังไงก็ฝากติดตาม
We met where the stars take their flight.
ด้วยนะครับ วันนี้จะเป็นทริปสั้นๆนะครับ2วัน1คืนนะครับ
Every moment with you feels just right.
เป็น ทริปเล็กๆไปจังหวัด ใกล้ๆที่น่ารักนะครับ และ
Whisper your name in the rush of the breeze.
สวยงาม สวยจริงๆในคลิป เนี้ยติดตามชมกันนะครับ
Love like an ocean rippling with ease. Heartbeats sink into this melody. You and I forever, wild and free.
โอ้ตอนนี้นะครับก็ถึงราชบุรีกันแล้ว ตอนแรกไม่ได้อยู่ในจุดหมายที่จะเข้ามานะ แต่ว่าเห็นผ่านมาพอดีจะไปทางสวนผึ้ง ตอนนี้อยู่ที่อ่างเก็บน้ำครับ โคตรสวยอะ เข้ามาแล้วคุ้มจริงกับวิวที่แบบ โอ้สวยอะ สวยมาก การเดินทางวันนี้ของผมถือว่าคุ้มนะ เพราะวันนี้มันเป็นหน้าฝนแต่ไม่เจอฝน ขอให้เป็นอย่างนี้ทั้งวัน ขอบคุณนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะพาไปดูที่สวยๆ หลายๆที่ เดินทางต่อดีกว่า
바보야 오늘은 안 된다고 말하지마. 어느 만큼은 내게 또 기회를 줘. 사랑스럽게 웃는 것도 예쁘게 말하는 것도 많이 연습해서 보고 싶어도 참으라고 하지마. 看着我，眼神不要再闪动，心动却有点疑惑，究竟爱要怎么做才能让你的心一直松？思念一起有光，我只能暗中摸索。别走进爱情避难所，闯进我心窝。Baby you，让爱太朦胧，跟着心跳又想触碰到你心里的面孔。Baby you，让爱太冲动，快触动太翻涌，怎么你不懂？Baby you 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 yeah you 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 yeah。바보야 오늘은 안 된다고 말하지마. 오늘만큼은 내게 또 기회를 줘. 사랑스럽게 웃는 것도 예쁘게 말하는 것도 많이 연습해서 보고 싶어도 참으라고 하지마. 当我手在你的肩，时间轻松了一点，是永远陪在你身边，记录你每个笑脸。你的想法，哦，虽能丰富我的脸，暧昧的气息太危险，不自觉红了脸。바보야 오늘은 안 된다고 말하지마. 오늘만큼은 내게 또 기회를 줘. 사랑스럽게 웃는 것도 예쁘게 말하는 것도 많이 연습해서 보고 싶어도 참으라고 하지마. Baby you you.
และตอนนี้นะครับอยู่ระหว่างทางที่เราจะไปคาเฟ่นะ นี่คือสวนผึ้ง เส้นทางจักรยาน ผมไม่เคยมาสวนผึ้งในมุมมองนี้มาก่อนเลย ผมสาบานเลย มันสวยมาก สวยแบบตะโกนมากอะ ไปต่อ
You cut me open and I keep bleeding, I keep, keep bleeding love. I keep bleeding, I keep, keep bleeding love. Keep bleeding, I keep, keep bleeding love.
ตอนนี้ถึงคาเฟ่แล้วนะครับ นี่โอ้วันนี้คนเยอะมากเลยเพราะว่ามันเป็นคาเฟ่ที่เขาลงใน TikTok กันนะ ชื่อ 2127 คาเฟ่นะครับ วันนี้ก็กลุ่มมอไซค์เต็มไปหมดเลย โคตรสวย ผมเป็นสวนผึ้งที่สวยมากจริงนะ ไม่เคยมาเส้นนี้เลยน้ำตาไหลเลยตอนเห็นคือแบบโหวิวสวนผึ้งจริงเหรอวะ ไม่เคยเห็นในมือวันนี้ สวยๆไปข้างในกันหาอะไรทานดีกว่าเช้านี้
Love with you, love with you. Feels so true, feels so new. Love with you, love with you. Every moment just me and you.
Every day is shining bright. In your eyes I see the light. Laugh and dance through the night. Can't believe this feels so right. Love with you feels like a dream. Never wanna wake, it seems. Holding hands under the stars. With you, I can go so far. Every day shining bright.
ตอนนี้นะครับก็อยู่กันที่อีกจุดหนึ่งนะฮะถนนหมายเลข3นะครับ เป็นหมายเลข3ที่เขาบอกว่าเป็นหมายเลข3อะไรวะหมายเลข3ราชบุรี ไอ้เหี้ยกูเห็นแต่กอหญ้า <laughs> มันสวยมันสวยถ้ามันไม่มีกอหญ้ามันจะสวย เมื่อกี้ให้น้องถ่ายให้ล้มมันข้างบนหนึ่งรอบ โอเคเดี๋ยวไปต่อดีกว่า เดี๋ยวแวะทานข้าวก่อนนะครับ หลังจากไปที่ถ่ายรูปเล่นกันมาเมื่อกี้เนาะโอ้โหก็ล้มแปะไปรอบหนึ่งพอดี search เจอร้านชื่อครัวบางฟานนะครับครัวบางฟานนะครับขายของอร่อยอร่อยกินข้าวก่อน นี่ครับเมนูอาหารนะฮะ วันนี้แน่นอนนะครับดูรีวิวมาเยอะ จะกินอันเนี้ย เล้งเนื้อบังบอกอร่อยมากเลยอันสุดท้ายด้วย เดี๋ยวนี่โอ้โหแปะติ๊กเกอร์กันเต็มเลยเดี๋ยวจะแปะมั่งเดี๋ยวก่อน มีของฝากด้วยมีน้ำผึ้ง ชุดสุดท้ายเลยนะฮะลัง นี่ฮะเล้งเนื้อฮะ ผมดูรีวิวมาเมื่อกี้ <laughs> เขามากินเล้งกันผมตามมากินเล้งใช่ โอเคกินข้าวไปก่อนครับ
Love with you, love with you. Feels so true, feels so new. Love with you, love with you. Every moment just me and you. Every day is shining bright. In your eyes I see the light. Laugh and dance through the night. Can't believe this feels so right. Love with you feels like a dream. Never wanna wake, it seems. Holding hands under the stars. With you I can go so far. Every day is shining bright. In your eyes I see the light. Laugh and dance through the night. Can't believe this feels so right. Love with you, love with you. Feels so true, feels so new. Love with you, love with you. Every moment just me and you. Love with you feels like a dream. Never wanna wake, it seems. Holding hands under the stars. With you I can go so far. Every day is shining bright. In your eyes I see the light. Laugh and dance through the night. Can't believe this feels so right. Love with you, love with you. Feels so true, feels so new. Love with you, love with you. Every moment just me and you. Love with you, love with you. Feels so true, feels so new. Love with you, Love with you. Every moment just me and you.
ถึงแล้วภูอิงทานแคมปิ้งของ เสี่ยตึง กูนึกว่าหลอกกูมาเชือดแต่กูเป็นคนที่ไม่ชอบลุยอะไรอย่างงี้ด้วยเนี่ย ดูทาง ไม่ลงหรอกฮะจอดนี่ฮะ คืนนี้ยังคิดหนักเลย ไปหาเสี่ยตึงกันดีกว่านะครับวันนี้พักที่นี่แหละครับภูอิงทานแคมปิ้งของเสี่ยตึงนะครับ go ตอนนี้ครับ เรามาสัมภาษณ์ เจ้าของ นี่ฮะ
สวัสดีครับ
เป็นไงบ้างฮะ
เดี๋ยวตอนนี้สภาพไม่ค่อยเต็มร้อยไงพี่
<laughs> เดี๋ยวคืนนี้ก็ไม่เต็มร้อยอยู่กับผมอะ
ตอนนี้สภาพไม่ค่อยเต็มร้อยอะไรฮะ
สภาพไม่เต็มร้อยใช่ไหมฮะ โอเคนะครับวันนี้อยู่ด้วยกันกับเสี่ยตึงนะฮะวันนี้ก็เนี่ยภูทานนะครับผมขาลงมานึกว่าเขากระโจมเมื่อกี้ไม่กล้าลงเลยกู โอเค โอเคครับไว้เจอกันนะฮะ
อรุณสวัสดิ์ ครับทุกคนวันนี้ก็เป็นเช้าวันที่2อยู่ราชบุรีนะครับตอนนี้ยังอยู่กันที่ แคมป์เสียตึงผมก็เพิ่งตื่น <coughs> ผมให้ดูบรรยากาศที่ แคมป์ของเสียตึงนะครับเช้านี้นะครับก็คือภูฐานอิงแคมป์นะครับ ฟู นี่บรรยากาศเช้านี้ ไปเต็นท์ก็ยังไม่ตื่นนะครับผมก็ไม่อยากไปรบกวนอะไร นะครับเมื่อคืนนี้ทั้งคืนเลยนี่ขออภัยเสียงโกแกโกแกโกแกทั้งคืนเลยผมแม่งโอ้โหหลับตอนไหนไม่รู้ ตื่นไปที่ตี 4ห้องน้ำแล้วก็มานอนต่อ โอเคครับเดี๋ยว เตรียมตัวเดินทางกันเช้านี้จะไปโซนบ้านคาเพราะตอนนี้อยู่สวนผึ้งแล้วก็ เดี๋ยวจะกลับกรุงเทพโอเคครับ go
เช้านี้นะครับกับภูอิงทานแคมปิ้งของพี่ตึง สวยเนาะ ว่างๆมาได้นะครับ ใครมาได้นะ ก็มีค่าใช้จ่ายนะครับ ถ้านอนกระต๊อบก็700นะครับ นอนได้2คน มีที่นอน มีหมอน มีผ้าห่ม มีเรียกอะไรนะวะ มีผ้าห่ม มีปลั๊ก มีนู่นมีนี่พร้อมนะครับ หรือถ้าใครสายกางเต็นท์นะครับ ก็คนละ150 บาทนะครับ ก็มีให้เช่าเหมือนกัน พัดลมก็มีนะครับ ใครว่างก็แวะมานะครับ ไปเดินทางกันเช้านี้
Love with you, love with you. Feels so true, feels so new. Love with you, love with you. Every moment just me and you. Every day is shining bright. In your eyes I see the light. Laugh and dance through the night. Can't believe this feels so right. Love with you feels like a dream. Never wanna wake, it seems. Holding hands under the stars. With you, I can go so far. Every day shining bright. In your eyes, I see the light. Laugh and dance through the night. Can't believe this feels so right. Love with you, love with you. Feels so true, feels so new. Love with you, love with you. Every moment just me and you. Love with you feels like a dream. Never wanna wake, it seems. Holding hands under the stars. With you, I can go so far. Every day shining bright.
In your
สวัสดีครับ ก็ตอนนี้นะครับมาแวะ ตรงศูนย์พันไม้สิริกิติ์พอดี แคมป์เสียถึงอะครับเขาจะอยู่ห่างจากศูนย์พันไม้สิริกิติ์ไม่เกิน1 กิโลซึ่งมันเป็นที่ตั้งของ แก่งส้มแมวนะครับ ตัวแก่งส้มแมวเนี่ย เขาบอกว่ามีนกยุงเยอะมากนะครับเพราะว่าเป็น ป่าอนุรักษ์ เดี๋ยว ผมจะเดินเล่นแป๊บนึงนะครับแล้วก็จะเดินทางต่อก็เลยกะว่าแวะก่อน ไปดูกันว่าสวยแค่ไหน Let's go ตอนนี้อยู่แก่งส้มแมวนะครับ คือผมอยากมาดูนี่แหละ นกยุงนะครับ เขาบอกว่าที่แก่งส้มแมวนกยุงเยอะมากเดินเข้ามาเมื่อกี้ไม่เจอแต่ว่าตอนนี้เจอแล้ว ผมหาทาง ให้ดูนะฮะใกล้ๆ ไม่รู้ว่าทุกคนจะเห็นไหมแป๊บนึงนะครับ เห็นนกยุงตัวสีขาวข้างล่างไหมครับ น้องดูอยู่โน่น ตรงนี้มันเป็นคันนะไม่อยากเข้าไปกวนเขา เห็นนกยุงไหม นั่นนกยุงนะครับเป็นนกยุงที่แก่งส้มแมว หลายคนจะมาดูสิ่งนี้นะครับซึ่งผมก็เนี่ยมาดูนี่แหละได้เจอเลย คุ้มครับถือว่าได้เจอเยี่ยมครับ สวยเลย นี่เจอน้องอีกตัวละ นี่เจอใกล้ๆเลย โอ้ยสวย น้องออกมาโชว์ตัวใกล้มากน้องไม่กลัวคนด้วยเนาะ สุดยอดอ่ะ สวยจริงสวยจริง ผมนี่ยิ้มออกเลย เงียบมากเพราะมาคนแรกด้วย ไปเดินทางครับ
听好多遍，小情歌都美得我们甜，咖啡这加倍的甜甜圈，咖啡喝惯了换你选。蓝色的天，被金色投影颗新照片，要平和我们在最亮眼，夜晚的银河为你装点。
不必为你，我就想要写一首歌，赶走寒风雪，像热恋的浪潮。
ตอนนี้นะครับก็แวะเติมน้ำมันกันหน่อยนะครับอยู่ที่ PT บ้านคาผมก็ขับรถมาไกลมากแหละเพราะว่า แถวนู้นมันไม่มีปั๊มน้ำมันเลยหรือไม่ก็มีเป็นปั๊มชาวบ้านผมก็อยากจะเติมที่เป็นปั๊มใหญ่ๆมากกว่าก็เลยมาถึงบ้านคาเลยเดี๋ยวเดินทางกันต่อครับจะไป ฟูจิบ้านคาแต่ระหว่างทางอ่ะสวยสวยมากเดี๋ยวจะหาที่แวะถ่ายรูปให้ด้วย
สุขให้ได้กับสิ่งเล็กๆรอบๆตัวเรา แม้ว่ามันจะเหงาก็สุขให้ได้ด้วยตัวเรา สุขให้ได้กับท้องฟ้า ทะเลและภูเขาเมฆหมอกยามเช้ากับฤดูหนาวที่เข้ามา สุขให้ได้กับรอยยิ้ม ของคนที่รักที่พร้อมจะโอบกอดเราในวันที่เราทุกข์ใจสุขกับดอกไม้ ข้างทางถนนกับหยาดฝน ร่วงหล่นมาสุขอยู่ที่วิธีคิด
ตอนนี้นะครับก็อยู่กันที่สำนักสงฆ์ภูน้ำร้อนที่จริงหลงมา <laughs> เพราะว่าจะเข้ามาถ่ายอ่างเก็บน้ำแต่ว่าเห็น ว่าเอ้ยมันมีวัดอยู่ข้างหน้าแล้วมันสวยก็เลยขึ้นมานะครับ ซึ่งก็สวยจริงๆไว้บุญกันแป๊บนึงดีกว่านะครับ เป็นวัดที่สวยมากเลยนะครับ ตั้งอยู่บนเชิงเขาเล็กๆ ซึ่ง มันจะเห็นอ่างเก็บน้ำที่เราอยากจะมาดูด้วย เดี๋ยวผมพาไปดู เป็นอีกที่หนึ่งที่ผมไม่เคยเข้ามา ผมหลงเข้ามา แต่ก็ บอกได้ครับว่า สวยนะ แล้วก็คุ้มกับการเดินทาง ใครที่ มีแผนมาราชบุรีนะครับ เลยเข้ามาอีกนิดนึง จากอ่างเก็บน้ำที่พวกคุณจะมาถ่ายรูปกัน นะครับ แล้วคุณก็จะได้เจออย่างผม เห็นไหมครับ นู่นน่ะ ภูเขาไฟฟูจิที่เขาบอกว่าฟูจิราชบุรีนะครับ สวยเมื่อมองจากวัดนะครับ สุดยอด
สุขให้ได้กับสิ่งเล็กๆรอบๆตัวเรา แม้ว่ามันจะเหงาก็สุขให้ได้ด้วยตัวเรา สุขให้ได้กับท้องฟ้า ทะเลและภูเขาเมฆหมอกยามเช้ากับฤดูหนาวที่เข้ามา สุขให้ได้กับรอยยิ้ม ของคนที่รักที่พร้อมจะโอบกอดเราในวันที่เราทุกข์ใจ
ตอนนี้นะครับเราก็ถึงกันแล้วนะครับ หลังจากที่ไปวัดมานะครับ นี่ครับฟูจิราชบุรี กับ ADV 350 นะครับ ตรงเนี้ยมันจะเหมือนภูเขาไฟฟูจิเห็นไหมแล้วก็ส่วนทางนี้สวยเลย นะครับ ผมอะ หาที่ลงไปไม่ได้ เลยมาจอดตรงนี้ ซึ่งตรงเนี้ยมันเป็นทางโค้งก็จริงแต่ดูเป็นโค้งที่มันแบนที่สุดแล้ว เพราะว่าตรงข้างในมันจะเป็นโค้งลึก มันอันตรายเกินไปครับ ถ้าจอดตรงเนี้ยถ่ายได้สวย มันจะได้วิวสวยเลย ผมว่ามีภาพที่เคยไปฟูจิที่ญี่ปุ่นมาจอดประมาณนี้เลย เดี๋ยวผมจะแนบรูปให้ดูตรงนี้นะครับ ถ้าหาเจอ ไม่เจอก็ไม่มีนะ รูปคล้ายกันเลย โอเคครับ เดินทางกันต่อ หาอะไรกินดีกว่าหิวแล้วไป
바보야 오늘은 안 된다고 말하지마. 어느 만큼은 내게 또 꼭 기회를 줘. 사랑스럽게 웃는 것도 예쁘게 말하는 것도 많이 연습해서 보고 싶어도 참으라고 하지마.跟着我，眼神不要再闪动，心。
ถึงแล้วนะครับ ภูผาแคมปิ้งที่จริงผมมารอบที่2ที่3แล้ว ผมชอบที่นี่มากเลยบรรยากาศเหมือนแบบ อยู่ต่างประเทศ แล้วผมก็มาบ่อยมากด้วยถ้ามาผูกไอ้บ้านขา กินกาแฟกันเดี๋ยวเดินทางต่อ
Love with you, love with you. Feels so true, feels so new. Love with you, love with you. Every moment just me and you.
กาแฟของเรามาแล้วหน้าตาสวยงามซะด้วย กับบรรยากาศ เมื่อกี้ไปฟูจิ ตอนนี้มาแถวอเมริกาแล้วครับ เดี๋ยวเดินทางกลับแล้วครับ วันนี้ทริปนี้ก็2 วัน 1 คืน ผมได้อะไรเยอะนะ เป็นทริปแรกที่ผมเริ่มกลับออกมาเดินทางคนเดียวอีกครั้งหนึ่ง เป็นทริปที่เรียกความมั่นใจผม เป็นทริปที่ผมมาหาพี่น้องได้เจออินฟลูเอนเซอร์หลายๆคนที่แคมป์เสียตึง แล้วก็ เป็นทริปที่ผมเห็นราชบุรีสวยมากนะครับ ก็คือเที่ยวทั้งสวนผึ้งและบ้านขา เจอกันทริปหน้าครับ ดูว่าผมจะพาไปลัดเลาะที่ไหนอีก แล้วเจอกันนะครับ บ๊ายบาย ก็
เปิดเพลงเบาๆและขับรถไปตามเส้นทางที่ใจฝันใฝ่ ไม่ต้องรีบต้องร้อนผ่อนคลายไปตามสายลมที่มันพัดผ่านเก็บความสุขเล็กๆจากธรรมชาติข้างทางในตอนที่รถแล่นผ่านปล่อยวางความวุ่นวายที่ผ่านมา ปล่อยให้แดดยามเช้ากระทบมาตาที่ผ่านเข้ามาจากตรงหน้าต่างทำให้ได้เรียนรู้ว่าชีวิตเรายังคงมีเช้าวันใหม่จิบกาแฟเบาๆหยดน้ำค้างจะโลมหัวใจที่เหนื่อยล้า